สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องร้อนใน MotoGP วันนี้นะคะ Yamaha นี่กำลังทำสิ่งที่แบบว่าคนจับตามานานเลย ก็คือการส่งรถแข่งต้นแบบเครื่องยนต์ V4 ลงสนามจริงครั้งแรกที่มิซาโน หลังจากที่ใช้เครื่อง Inline 4 มาตั้ง 20 กว่าปีน่ะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องใหญ่มากจริง ๆ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ทำไม Yamaha ถึงมาเปลี่ยนตอนนี้ แล้วไอ้เจ้า V4 กับ Inline 4 เนี่ย มันต่างกันยังไงที่มันส่งผลในสนามแข่งจริง ๆ นะครับ และที่สำคัญเลย การเดิมพันครั้งนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตของทีมบ้าง โดยเฉพาะพอมองไปถึงกฎใหม่ปี 2027 นู่นเลย
โอเคค่ะ มาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลย เริ่มตรงประกาศทางการก่อนเลยเนาะ คุณเปาโล พาเวซิโอ บอสใหญ่ Yamaha Motor Racing ออกมายืนยันเองเลยว่า จะส่งอากุสโต เฟอร์นันเดสลงแข่งด้วยรถ V4 ตัวต้นแบบในฐานะ wildcard ที่ซานมาริโนกลางปีเดือนกันยายนนี้แล้ว
ครับ คือการประกาศนี่มันมีนัยยะมากกว่าแค่ข่าวธรรมดาธรรมดานะครับ มันเป็นการส่งสารเชิงกลยุทธ์เลย พาเวซิโอถึงกับใช้คำว่า สัญญาณที่จับต้องได้ถึงความมุ่งมั่นต่ออนาคตอะไรทำนองนั้น คือเป็นการแสดงความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าจนตรอกแล้วนะ แล้วก็แน่นอนเป็นการตอบสนองต่อแรงกดดันด้วย ทั้งจากผลงานในสนาม แล้วก็จากนักบิดคนสำคัญอย่างฟาบิโอ กัวตาราโรด้วยครับ
โห ถือว่าปิดฉากยุคสมัยหนึ่งเลยนะเนี่ย เพราะ Yamaha เป็นโรงงานสุดท้ายเลยนี่คะ ที่ยังใช้ Inline 4 อยู่ เครื่องที่เคยพาคว้าแชมป์โลกมาตั้ง 8 สมัยอะน่ะ การเปลี่ยนมาใช้ V4 นี่เลยเป็นการปรับแบบปรับปรัชญาครั้งใหญ่จริง ๆ แล้วทำไมเขาต้องพัฒนา 2 เครื่องยนต์ไปพร้อม ๆ กันด้วยล่ะคะ มันไม่ทรัพยากรมันไม่ซ้ำซ้อนหรอ
นั่นเป็นคำถามดีๆเลยครับพาเวซิโอเขาเปรียบเหมือนการให้กำเนิดลูกแฝดเนี่ยครับ คือในสถานการณ์ตอนนี้เครื่อง Inline 4 ที่ใช้อยู่หรือ M1 เนี่ยนะฮะ มันมีข้อจำกัดที่ค่อนข้างชัดเจนและเรื่องกำลัง เรื่องอัตราเร่ง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย Aerodynamics ถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ยนะ แต่ก็ยังต้องใช้แข่งในปี 2025 อยู่ดีใช่ไหมครับ การพัฒนา V4 ควบคู่กันไปเนี่ยมันเลยเหมือนเป็นการเดิมพันที่จำเป็นนะครับ ทั้งแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็วางรากฐานสำหรับอนาคตด้วย
อ๋อ ฟังดูเหมือน Yamaha กำลังเคลียร์หนี้ทางเทคโนโลยีที่ค้างมานานเลยนะคะ เพราะก็ตามหลังพวกดูคาตี้ KTM Aprilia ที่เขาใช้ V4 กันมาสักพักแล้ว การพัฒนาคู่ขนานแบบนี้เลยอาจจะแบบไม่ใช่นวัตกรรมอะไรใหม่ แต่เป็นการเร่งตามให้ทันมากกว่า
ถูกต้องเลยครับ ประมาณนั้นเลย แล้วเขาก็สื่อสารชัดเจนนะ ว่าทีมโรงงานน่ะยังไงก็จะใช้ M1 ตัว Inline 4 เนี่ย ไปตลอดปี 2025 การส่ง V4 ลงที่มิซาโนเนี่ย เป้าหมายหลักเลย คือเก็บข้อมูลในสนามจริง ไม่ใช่ว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนรถกลางคันไม่ใช่แบบนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงหัวใจสำคัญเลย ความต่างทางเทคนิคที่ทำให้ V4 มันดูเป็นทางออก Inline 4 ที่ Yamaha ใช้มาตลอดเนี่ย จุดเด่นคือ นุ่มนวล ความเร็วในโค้งกว้างๆแบบตัว U ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วน V4 นี่จะแคบแต่ยาวกว่า แรงบิดดุดัน รอบกว้างกว่า เหมาะกับเบรกหนักๆ เลี้ยวแคบๆ แล้วก็รีบเร่งออกไปแบบตัว V
ถูกต้องครับ แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือความแคบของ V4 นี้แหละครับ กุญแจสำคัญเลย มันปลดล็อกเรื่องการออกแบบ Aerodynamics ยุคใหม่ ที่เน้นปีกใหญ่ ๆ ซับซ้อนซับซ้อนได้เต็มที่เลย ผิดกับ Inline 4 ที่ความกว้างเครื่องยนต์ มันเป็นข้อจำกัดทางกายภาพไปเลย ว่ากันตามตรง เหมือนเอาป้ายโฆษณาไปติดหน้ารถแข่งอะครับ V4 มันยังให้อิสระในการวางตำแหน่งเครื่องยนต์ เพื่อหาจุดศูนย์ถ่วงที่เหมาะสมกว่าด้วยนะ
อ๋อ ซึ่งพอลงสนามจริง เราก็จะเห็นเลยว่า V4 มันได้เปรียบตอนเบรกหนัก ๆ หรือตอนเร่งแซงทางตรง จุดแข็งเดิมของ Inline 4 เรื่องความเร็วกลางโค้ง ก็อาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่เพราะต้องสู้กันในกลุ่ม อันนี้อธิบายปัญหาที่กวาตาราโรเจอได้เลยนะคะเนี่ย
ชัดเจนเลยครับ ใช่ครับ มันทำงานร่วมกันได้ดีกว่า มีผลต่อการยึดเกาะการเบรก
แล้วทำไมต้องเป็นออกุสโต เฟอร์นันเดสล่ะคะ คนที่มาขี่รถต้นแบบคันนี้
คือเขาไม่ใช่แค่นักบิดทดสอบธรรมดานะครับ เขามีดีกรีแชมป์โลก Moto2 ปี 2022 แล้วก็มีประสบการณ์ใน MotoGP มาแล้วด้วย พาเวเซียวถึงบอกว่าเฟรนันเดสเนี่ยยังมีความเป็นนักแข่งอยู่ คือสามารถเค้นศักยภาพรถภายใต้แรงกดดันจริง ๆ ได้ ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับการเก็บข้อมูลในสนามแข่งจริง มันต่างจากการทดสอบส่วนตัวนะครับ
แต่การใช้แค่นักบิดทดสอบคนเดียว ในสนามแข่งจริงเลย ข้อมูลที่ได้มันจะเพียงพอหรอคะ จะน่าเชื่อถือแค่ไหนเทียบกับให้นักบิดหลักอย่างฟาบิโอหรือรินส์ลองเอง
ลงทุนที่ความเสี่ยงอาจจะต่ำหน่อย แต่ผลตอบแทนสูง ได้ทั้งข้อมูล ได้ทั้งบริหารกระแสข่าวด้วย
เข้าใจได้ค่ะ
ส่วนสนามมิซาโนเองก็เหมาะมากนะครับ สนามมันหลากหลาย มีโค้งหลายแบบเลย ในระยะทาง 4.2 กิโลเมตร ทดสอบรถได้ครบทุกมิติเลย ทั้งเครื่องเบรก แชสซี แอโร่ยาง ในสุดสัปดาห์เดียว
ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ค่ะว่าเสียงของกวาตาราโรนี่มีน้ำหนักมากเลย ความอัดอั้นที่เขาแสดงออกมาบ่อยๆ ว่าแบบไม่มีเวลาแล้วนะ หรืออยากลอง V4 แม้จะยังช้าอยู่ น่าจะเป็นแรงผลักสำคัญเลยใช่ไหมคะ ที่ทำให้โปรเจกต์นี้มันเดินหน้าเร็วขึ้น
ใช่ครับ มีส่วนสำคัญมาก และแน่นอนว่า V4 ก็เป็นเหมือนกลยุทธ์สำคัญในการรั้งตัวเขาไว้กับทีม หลังปี 2026 ด้วย
แล้วผลทดสอบเบื้องต้นมีข่าวออกมาบ้างไหมคะว่า V4 ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง
มีรายงานมาเหมือนกันครับว่าตัวต้นแบบ V4 เนี่ยยังช้ากว่า M1 ปัจจุบันอยู่ราวๆสัก 2 วินาทีต่อรอบที่เบอร์โนนะ เฟอร์นันเดสเองก็ยอมรับว่ายังไม่เร็วพอ คือทีมกำลังค่อยๆ เพิ่มกำลังเครื่องยนต์อย่างระมัดระวังนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นการส่งสัญญาณลดความคาดหวังผลงานที่มิซาโนไปในตัวด้วย
โห คิดดูแล้วก็น่าทึ่งเหมือนกันนะคะ จากยุคที่ Inline 4 คือแบบอาวุธคู่ใจเลย พาทีมคว้าแชมป์มาเพียบ มาถึงวันที่ Yamaha ต้องเดิมพันอนาคตกับ V4 แบบนี้
ครับ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงกับภาพใหญ่นะ การพัฒนา V4 1000 cc ตอนนี้เนี่ยมันคือห้องทดลองชั้นดีเลยสำหรับกฎใหม่ปี 2027 ที่จะลดขนาดเครื่องเหลือ 850 cc ห้ามใช้ Ride Height Device จำกัด Aero เข้มงวดขึ้น และก็ใช้เชื้อเพลิงสังเคราะห์ 100% Yamaha กำลังเหมือนแบบว่าเร่งเรียนรู้พื้นฐานของ V4 อย่างด่วนเลย ก่อนจะต้องไปออกแบบเครื่อง 850 cc ใหม่หมดในอีกไม่นานนี้
สรุปแล้วการส่ง V4 ลงแข่งที่มิซาโน่ก็เลยเป็นมากกว่าแค่การทดสอบธรรมดาธรรมดาสินะคะ แต่มันคือการประกาศจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สถานการณ์มันบีบบังคับมา เป็นความเสี่ยงที่ Yamaha ต้องยอมรับเพื่อจะกลับไปสู้ในระดับท็อปให้ได้ แล้วก็รั้งนักบิดคนสำคัญไว้ รวมถึงเตรียมตัวสำหรับยุคต่อไปของ MotoGP ด้วย
ถูกต้องครับ ความสำเร็จจากนี้ไปก็คงต้องวัดกันที่ประสิทธิภาพในการเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล การบริหารทรัพยากรในการพัฒนา 2 อย่างไปพร้อมกัน และก็ที่สำคัญเลยคือความอดทน ในการไล่ตามคู่แข่งที่เขานำหน้าไปก่อนพอสมควรแล้ว
คำถามสำคัญที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือ ด้วยจุดเริ่มต้นที่ดูเหมือนจะยังตามหลังอยู่ แล้วเวลาก็เหลือน้อยลงก่อนกฎใหม่ปี 2027 จะมาเปลี่ยนเกมอีกรอบ Yamaha จะสามารถใช้ V4 ครั้งนี้พลิกสถานการณ์กลับมาท้าชิงตำแหน่งผู้นำได้ทันเวลาจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ มันจะมาช้าเกินไปแล้ว ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Motosport AI ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ